สวัสดีครับสวัสดี เอ เจ ครับสวัสดีเทอร่านะครับสวัสดีมินตันครับสวัสดี <laughs> เดี๋ยวใครเข้ามารอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เรา <laughs> บอกลาเซิร์ฟหลักกันครับ สวัสดีครับพี่แดงสวัสดีพี่เกครับวันนี้เล่นเซิร์ฟไหนเล่นเซิร์ฟหลักครับสวัสดี เอ เจ นะครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยววันนี้เซิร์ฟหลักเรามีกิจกรรม พี วี พี กันนะครับเพราะว่า เรากำลัง <laughs> จะรีเซิร์ฟนะครับเพราะว่าเซิร์ฟมัน lag เกินเล่นไม่ไหวแล้ว ก็เลยจะเปลี่ยน เปลี่ยน add-on จะเล่นแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นอันอื่นแทนโอเคเสียงปกติ เดี๋ยวเราสักครู่ พี่ไม่ทันเหรอตอนอัปเดตหมายถึงปลูกผักเหรอครับปลูกผักผมไม่ได้เข้าไปเล่นเลยครับ <laughs> ตั้งแต่เปิดไมค์ครับผมไม่ได้เข้าไปเล่นปลูกผักเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะวันนี้ผมเป็นร้อนในอาจจะ พูดแปลกๆนิดนึงนะปากติดกันมากไม่ได้เป็นร้อนในที่ปาก พอพูดเอาปากติดกันมันเจ็บ รอสักครู่นะ โอเค เดี๋ยวเราบอกลากันคือ อาร์ แอล มันมีปัญหาด้วยมัน <laughs> มันทำเซิร์ฟ lag หนักเกินไปเซิร์ฟหลักอะผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่า อาร์ แอล มันปัญหาเยอะด้วยอย่างหนึ่งคือมัน ใส่ add-on ตัวอื่นทับเข้าไปไม่ค่อยได้ครับ อ่ะเข้าเลยกัน <laughs> ผมขำอย่างหนึ่งคือแบบ มีสองตอนผมดูเฉยๆอ๋อโอเคครับ ยืมกรอบเพื่อนก่อนเลยวันที่สามผมก็ซื้อ Robux มาเติมแล้วครับเฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตนี่ปลูกผักอะแต่ผมไม่ได้ไปเล่นเลยนะ มา เข้าได้ไหมเนี่ยตอนนี้คนในเซิร์ฟน่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวเรามา พี วี พี กันโอ้ยลิ้นโทษทีนะผม ผมเป็นร้อนในอยู่ไม่ใช่ลิ้นเป็นที่ปาก อ่า อุ้ย เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันแหลกขนาดไหนทุกคน <laughs> อันนี้ผมอยู่ครีเอทีฟนะ ผมให้ดูว่ามันแหลกขนาดไหนดู <laughs> ดูเวลาขุดบล็อกดิโคตรแหลก ต้องเล่น Grow a Garden อยากได้เก้าห่างอ๋อแต่ผมจะสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับโอ้ ผมไม่ได้ไปเล่นเลยอะ เห็นว่าอัปเดตที่แล้วมันดีมากเลยนะแต่ผม <laughs> ผมไม่ว่างผมเปิดเซิร์ฟ Minecraft อยู่ ปรับภาพลงหน่อยแล้วนะ โอเค โหโคตรแหลก <laughs> อ่ะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ใครที่อยู่ในเซิร์ฟอ่ะ สวัสดีคนดู สิบสอง คนนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า ผมว่าใครอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย ไม่รู้ได้ฟังผมหรือเปล่า เดี๋ยวผม ขออนุญาต ขออนุญาตนะ ถอดชุดเกราะกัน เออ เดี๋ยวผมต้องประกาศก่อนนะ คนในเซิร์ฟน่าจะเต็มอยู่ ตอนนี้ บอกเขา บอกคนในเซิร์ฟหน่อย เดี๋ยว เราจะถ่ายรูปหมู่กันก่อน โอเค ใครจะถ่ายมาที่หมู่บ้านหลัก อ่า โอเค ประมาณนี้ โอเค อุ้ย เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเราถ่ายตรงไหนกันดี ตรงไหนสวยดีทุกคน เลือกตรงไหนดี เราต้องบอกลาหมู่บ้านอันนี้แล้วทุกคน <laughs> เศร้าอ่ะ เสียดายอ่ะ มันมันย้ายไปด้วยไม่ได้ ไม่งั้นผมเอาไปด้วยนะ เสียดายมันย้ายไปด้วยไม่ได้ โอ้ย เจ็บปาก อยากเข้า Discord ของพี่ครับ ทำยังไง เข้าลิงก์หน้าช่อง YouTube ผมได้เลยครับ ใครที่อยากเข้าดู อ่า Discord กดเข้าไปหน้าช่องผมอ่ะ มันมีให้เข้าอยู่ครับ มันจะเป็นลิงก์ใต้ชื่อช่องเลย โอ้โห ดูแหลกมากเลยนะ <laughs> นี่แหละผมตั้งให้มันลดเคลียร์ลดมอนตลอดนะเนี่ย ถ่ายตรงไหนดีวะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี อ่า ผมว่าต้องเป็นมุมนู้นว่ะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า มุมนี้ แล้วก็ เนี่ย เดี๋ยวหันหลังเอา เนี่ย แบบนี้น่าจะเห็นทั่วกว่า เห็นหมู่บ้านเยอะกว่า โอเค ใครจะมาถ่ายมายืนข้างผมนะ ยืนตรงไหนดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชื่อน้ำพุก็สวยนะ ผมยืนตรงไหนดี <laughs> อยากให้มันเห็นทั่วๆ ตรงนั้นก็ได้มั้งอะ แถวๆนี้แหละ ตรงนี้เลยกัน ตรงนี้น่าจะเห็นหมู่บ้านทั่ว อืม หรือถ่ายตรงน้ำพุตรงนี้ดี เพราะน้ำพุนี่สวยดี ผมดูก่อน เลือก เลือกที่ก่อนว่าถ่ายตรงไหนดีสำหรับถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราจะ พี วี พี กับคนในเซิร์ฟ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ดีนะ หรือถ่ายตรงนี้ดี เออ ตรงนี้มีต้นซากุระด้วยผมว่าถ่ายตรงนี้ก็ดีนะ ดูสวยดี นี่ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า ใครจะถ่ายมายิงกับผมนะ ทุกคน ใครจะถ่ายมายืนกับผม โอเค เดี๋ยวผมปรับอันนี้กันนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน โอเคนะ ทุกคน นี่ปรับอันนี้เพิ่มเลย แล้วก็กดปิดตรงนี้ อ่ะ พร้อมยัง อันนี้มากันยังเนี่ย มาครบยัง โอ้ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ มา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 ถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกัน เออ <laughs> ครบยังเนี่ย อยู่อยู่ในเฟรมด้วย ดูเข้ามาดูไลฟ์ผมด้วย ใครไม่ดูไลฟ์อาจจะหลุดนอกเฟรมนะ อยู่ในเฟรมหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เมื่อกี้ คนที่เก้า ไปไหนอะ มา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 เร็ว เอาล่ะ เตรียมตัวนะ ใคร ใครโดนบังอยู่ข้างหลังอะ หลบหน่อย หลบหน่อย เออ มายืน มายืน ยืน ยืนขวาหน่อย ยืนขวาหน่อย เออ โอเค หนึ่ง สอง สาม แชะ โอเค แล้วก็มีอีกเทคหนึ่ง เดี๋ยวผมถ่ายอีกรูปหนึ่งนะ ยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องรีบ ตรงนึงนะ กดไม่โดน กดตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ อ่า ปุ่มไหนเนี่ย ไอ้กดไม่โดน เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้แชท ไอ้กดไม่โดน โอเค อันนี้ เออ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาถ่ายรูปด้วยกัน ยังไลฟ์อยู่ใช่ไหม โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ อ่า เดี๋ยวผมปรับภาพก่อน โอเค เรียบร้อย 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 ไป เดี๋ยวเราไปที่สนามกันเลย สำหรับคนที่จะไป พี วี พี มา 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 เลือกมุมในสนามกันเลย อยู่คนละมุมนะ อยู่คนละมุม เอามังกรออกหน่อย ใคร <laughs> มังกรเนี่ย เอามังกรออกหน่อยนะ มังกรใครไม่รู้จอดอยู่ เอาออกไปหน่อย อ่า โอเค มีกี่คนตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนาะ สิบเอ็ด คนนี่ ทำไมเหมือนถ่ายรูปมีแค่สิบคน ใครไม่ได้มาหรือเปล่าเนี่ย โอเค ผมปักไฟให้หน่อยดีกว่า ตรงนี้มันมืดอะ ข้างบนนี้ก็นับนะทุกคน เป็นนับเป็นสนามเหมือนกัน เอาที่ไม่เกินกำแพงหญ้าตรงเนี้ย ตรงนี้คือสนามหมดเลย ตรงกำแพงหญ้า โอเค ฮึบ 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 โอเค ปักให้หมด เอามังกรออกหน่อย มังกรใครอะ ไม่เอาออกผมทับค่า <laughs> ผมทับคิวเลยนะมังกรอ่ะของใครเนี่ยไม่เอาออก เอาออกไหนเร็วมังกร เราจะอวสาน อาร์ แอล กันแล้วทุกคน เสียใจ เศร้า เล่น <laughs> เพิ่งไลฟ์ที่สอง part อีก part แรกปฐมบท part สอง part สองหลุดเอ่อ part สองอวสาน <laughs> เศร้าว่ะ โอเค เอาไม่เอาออกผมคิวทิ้งนะมังกรเนี่ย เอาผมคิวนะผมคิวนะ มันมันลกอะ <laughs> ยังไงมันก็เอาไปไม่ได้อยู่เลยแล้วทุกคน มันมันอยู่ไปก็ไม่มีค่าอะไรแล้วตอนเนี้ย ไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดหรอกครับเดี๋ยวตอนนี้มันวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับของเซิร์ฟ อาร์ แอล นะแต่เดี๋ยวเราจะรีเซิร์ฟกัน ผมก็เลยเป็นอยู่ครีเอทีฟอยู่ผมต้องดูแลเซิร์ฟอยู่แล้วยังไงผมก็ต้องเป็นครีเอทีฟเรื่อยๆแหละ <laughs> ต้องมาคอยดูแลเซิร์ฟ ไม่ได้สิผมทับคิวไม่ได้นี่ว่าเดี๋ยวมัน error อ่า ผมใช้ดาบวันนี้ฆ่าทิ้งเลยกันเอาออกไปเอาออกไป มังกรใครไม่รู้เนี่ยเกะกะฆ่าทิ้งแม่งเลย ลาก่อน นี่เนี่ย <laughs> ฟันทิ้งเลยแล้วกันนะ พี่อยู่โลกอะไรเหรอครับโลกหลักครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะ พี วี พี กันทุกคนกับคนในเซิร์ฟผมผมน่าจะไม่ได้เล่นนะ ผม <laughs> ผมให้คนในเซิร์ฟเขาไอ้นี่กันไป เป็นแบบว่ากติกาคือใครอยู่รอดคนสุดท้ายชนะ อ่ะ มังกรใครเนี่ย เอาออกไป รำคาญว่ะแม่งเกะกะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว อ่า คือผมฆ่าไม่ได้ผมลงชื่อเอาไว้ <laughs> ผมทับคิวมันไอ้นี่เดี๋ยวมันมัน error ไงเดี๋ยวเกมมัน bug เอาออกไปได้ไหมเนี่ยของใครเนี่ยใครมาต่อบัลลังก์นั่งอยู่นี่ไม่ใช่ อ่ะผมคิวเลยนะทั้งนั้นอ่ะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ ออกไปออกไปออกไประวังนะใครอยู่กับผมอะออกไปออกไป ผมขอใช้คำสั่งฆ่ามังกรกัน โอ้โหไม่โดนอีก <laughs> มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยตัวมันนับเป็นตรงไหนเนี่ย ไม่ลบมอนเหรอครับผมลบอยู่ครับผมพูดตรง <laughs> มันเอาไม่อยู่นะครับผมลบตลอดเวลาเลยครับมอนอะ ผมตั้งให้มันลบตลอดเวลาเลย มันลบแทบจะทุกๆสามสิบวิแล้วครับตอนเนี้ย โอเคอันนี้ตาย มันเอาไม่อยู่แล้วครับตอนเนี้ยลบมอนก็ <laughs> ช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วครับ นี่มันลบอยู่นะเนี่ยไม่ใช่มันไม่ลบนะผมตั้งคำสั่งอยู่เซิร์ฟเต็มผมจะเล่นไงอันนี้ใครเอ่ยอ๋ออันนี้น้องน้อง ที เอ็น ที เหรอ เราไม่ได้รีบเข้ามาไงมันเป็นในนี่ไง <laughs> กิจกรรมมาสุดท้ายแล้วอะเรามาไม่ทันอะ ที เอ็น ที อ่ะผมฆ่ามังกรกันเกะกะ โอเคเรียบร้อย เอาแล้วใครมายืนข้างๆผมแล้วจะไปยืนข้างๆทำไม <laughs> ก็ตายสิมาเอาศพเร็ว ผมฆ่ามอนอยู่ มาเอาศพมาเอาศพ มายืนข้างๆเฉยเลย อ่ะ ไปเก็บไปเก็บ โอเค ผมประกาศกติกาก่อนนะสวัสดีทุกคนนะครับ วิธีแก้เซิร์ฟเรียม ping ไหมครับอ๋อไม่มีครับ <laughs> เซิร์ฟเรียมถ้ามันเล่นไปนานๆยังไงมันก็ ping ครับผมบอกเลย เราทำอะไรมากไม่ได้ครับ เนี่ยผมก็ lag มากจนผมจะไอ้นี่แล้วเนี่ย จะรีเซิร์ฟแล้วเนี่ย กติกา ใครรอดคนสุดท้าย ชนะ ห้ามกินยาเพิ่มเลือด ห้ามแอปเปิล ทอง ห้ามโทเทม ห้ามต่อบล็อก ห้ามออกนอก สนาม เอ้ยพร้อมกันยังเนี่ยฮัลโหล เราจะเดือดกันแล้วนะยังจะไปไหนอีกเตรียมตัวให้พร้อมหน่อย นี่จะเริ่มแล้วเนี่ย เตรียมตัวเตรียมตัว อ่าเรียบร้อยโดนเสียบแล้ว <laughs> คนที่บอกเล่นไม่ได้แต่เข้า วิธีแก้เซิร์ฟเรียม ping ไม่มีนะครับผมอยากเข้าเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดก็มีเซิร์ฟรองอยู่นะครับเซิร์ฟรองผมรับ รับไปล่าสุดยี่สิบคนนะ น่าจะเล่นกันอยู่นะเซิร์ฟรอง โอเคไหมตอนนี้มีกี่คนแล้ว ใครยังไม่มาเอ่ย กำลังเข้า ทำไงดีวะ <laughs> รีบมารีบมาโอ้โหเพิ่มมันแหลกจังวะ <laughs> โคตรหน่วงเลย โอเคผมจับตรงนี้เลยกันคนนี้โอ้โหต่อบัลลังก์นั่งแอคเลย <laughs> ผมล็อกเป้าตรงนี้แล้วกันนะผมจะตามหลังดูคุณเปาแล้วกัน ต่อบัลลังก์นั่งมันเชียว พร้อมทุกทุกคนพร้อมยังเดี๋ยวผมถามกัน อ่ะ ไอ้แป๊บนึงพิมพ์ผิด โอ้ยพิมพ์ยากแล้วกัน <laughs> ทุกคน พร้อมยัง ถ้าผม พิมพ์ ว่าเริ่ม คือเริ่มนะ มีใครยังไม่อยู่ไหมโอเค ประมาณนี้นะ อย่างโอ้ยเร็วๆสิ <laughs> เอาเร็วๆเร็วๆให้เวลาให้เวลา ใครอย่าเพิ่งป่วนนะ เซิร์ฟเต็มโอ้อันนี้มันวันสุดท้ายแล้วไงคนก็น่าจะเข้ามาเล่นกิจกรรมกันแหละครับใครเข้าร่วมวันนี้ก็ได้แต้มกิจกรรมคนละหนึ่งนะ เปิดสมัครวันไหนบ้างครับตามอารมณ์ครับพอดีช่วงนี้คนมันเยอะครับก็เลยไม่ได้เปิดสมัครเลยครับ เซิร์ฟมีเก้าคนทำไมเข้าไม่ได้จริงๆมันน่าจะเต็มครับมันแค่ขึ้นว่าเก้าคนเฉยๆมันแบบบางทีมันมันขึ้นว่า <laughs> บางทีมันแบบเซิร์ฟมันช้าครับมันจะขึ้นว่าเก้าคนแต่จริงๆมันเต็มอยู่ พร้อมหมดยัง พร้อมยังพร้อมยังอยากเห็นแล้วเนี่ยภาพตอนดวลแหลกด้วยเนี่ย <laughs> โคตรแหลกเลยกระดาษมันเคลียร์มอนตลอดเนี่ย โหแหลกมาก <laughs> นี่แหละสาเหตุที่เราต้องรีเซิร์ฟหลักทุกคน มามามาเร็ว นี่ผมตั้งให้มันเคลียร์มอนเกือบตลอดเวลามอนไม่มีเลยปะ มอนโดน ที พี ไปฆ่าตลอดเลยเนี่ย สาม สอง เอ้ยใครยังขอสมุดเวลอยู่เลยเร็วๆสิ หนึ่ง เอ้ยมึงพร้อมยังไง ใครขอเลเวลกันอยู่อะ มาได้แล้วมาได้แล้ว ไม่ต้องแล้วมาเลยไม่ต้องแล้ว เร็ว <laughs> ช้าจังเลย ทำไมไม่มาเตรียมก่อนผมไอ้เนี่ยผมผมบอกตั้งนานแล้วนะเรื่องกิจกรรมเนี่ยเร็ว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  เออมามาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันช้าไง มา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  เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะผมนับเลยนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มไปเลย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 เอาไว้แล้วครับตอนนี้คุณเปาครับวิ่งไปแล้วครับผมจับกล้องคุณเปาเลยว่ะโอ้มามาแบบแหลกๆครับมาแบบแหลกๆวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับโอ้โหตอนนี้วิ่งเล็งไปที่ เอ เจ ครับเนื่องจาก เอ เจ เอ้ยไม่ใช่ครับวิ่งไปตรงนี้เอาฟันเรียบร้อยครับไตเพชรโดนฟัน <laughs> โดนฟันช็อตครับท็อปท็อปวิ่งมาตรงนี้ครับโอ้โหตอนนี้ท็อปกำลังไล่บัตรเอ็มเพลเลอร์อยู่นะครับ โอ้โหท็อปเปลี่ยนเป้าหมายครับหันไปทางนู้นครับตรงนู้นโอ้โหตัวตึงครับตันพลเรียบร้อยครับโอ้โหตายหมดครับสามคนตรงนี้โดน เอาแล้วไงครับตัวตึงสู้กันครับสุคุนะปะทะโกโจ <laughs> เอาแล้วครับ ชายที่แกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์กับชายที่แกร่งที่สุดในวันนี้นะครับโอ้โหไล่กันวิ่งไล่กันตอนนี้คุณเปาหนีไปแล้วโอ้โหโคตรแหลกครับ ท็อปพยายามฆ่าครับท็อปไล่ฟันโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยท็อปตายครับ ไม่นะท็อป <laughs> คุณเปายังอยู่ครับ ยังวิ่งไล่อยู่ครับตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้วนะครับ เหลือ ที เอ็น ที นะครับเกเตอร์ครับแล้วก็โพนะครับ ไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้คุณเปา คุณเปาทำอะไรอยู่ไม่รู้วิ่งมาแล้ววิ่งมาหา ที เอ็น ที ฟันโอ้โหดาบโคตรแรงครับผมบอกเลยดาบอันนี้ดาบลุงฟัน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 รัวๆฟันรัวๆเรียบร้อยครับ ที เอ็น ที ตุยครับเหลือสองคนครับเอาไม่ใช่ครับยังเหลืออีกเหรอเอเจเกี่ยวไหมเนี่ยอย่าเข้ามานะถ้าตายแล้ว <laughs> ตายแล้วออกไปนะอย่าเข้ามานะ ตอนนี้เหลือน่าจะเหลือสองคนแล้วครับดวลกันอยู่ครับโอ้โห สองเพื่อนซีครับตอนนี้ต้องมาห้ามหันกันเองครับชิงความเป็นหนึ่งครับใครจะแกร่งที่สุดในเซิร์ฟ เอาละครับตอนนี้โอ้โหฟันกันหรือเปล่าทำไมยืนจ้องหน้ากันทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่สู้กันแล้ว ชนะได้คนเดียวนะครับไม่มีการแบบว่าจับมือกันชนะไปด้วยกันห้ามนะครับถ้าใครมายืนตรงนี้ ขอใหม่ตะกี้ไม่อยู่เอาตายนะครับเอาเอาเลยเอาเลยเอาเสียบเสียบเข้ามา เข้ามาเลยไม่ขอใหม่แล้วเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลยวิ่งเข้ามา <laughs> ไม่ต้องขอใหม่เข้ามาเลยแล้ว โอ้ฟันกันอยู่ครับเพื่อนซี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 โอ้โหสู้กันครับโอ้โหถึกทั้งคู่ครับไม่มีใครตายครับโอ้โห โหดมากครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหมือนจะยืดเยื้อหรือเปล่าสองเพื่อนซีกำลังฟันกันครับโอ้โหห้ามผ่านกันโอ้โหไม่ตายที่ทำไมถึกกันจังแต่ละคน ยังฟันกันอยู่ครับโอ้โหคุณโพนี่ใช้ดาบสายฟ้านะครับเรียบร้อยครับและผู้ชนะนะครับ คุณเปาครับผมโอ้โหเป็นไปตามคาด <laughs> ต้องยอมเขาจริงๆคนนี้ครับคนแคทนี่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะคนแคทที่ตกรอบไปแล้วเพราะว่ามาทีหลัง ผมบอกให้เตรียมของมาก่อน มาเตรียมอะไรตอนผมมา และผู้ชนะนะครับเป็นคุณเปานะครับสารพลนะครับ <laughs> ต้องยอมเขาจริงๆคนนี้เล่นเยอะมากแล้วก็แบบฟาร์มทั้งวันทั้งคืนแต่ฟาร์มไวด้วยฟาร์มไม่แบ่งใครเลย <laughs> สู้บอสนี่ก็ใช้เทคนิคตลอดคนนี้ โอ้โหต้องยอมเขายอมเขา เซิร์ฟหลักนี่ต้องให้เขานะเซิร์ฟรองนี่คือจะเป็นของท็อป <laughs> ท็อปน่าจะไม่มีเวลาเตรียมของนะครับเพราะว่าเพิ่งมาแล้วตอนนี้มัน lag เกินไปแล้วของก็หมดแล้วด้วยก็ต้องยอมเขาและผู้ชนะนะครับสารพล เอ็กซ์ศูนย์ศูนย์ <laughs> และที่สองก็เป็นของ นี่นะครับชื่ออะไรนะ <laughs> โพอี้เลยนะครับสองศูนย์สามนะครับโอ้วันนี้ก็โอ้โหประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนมากครับจบไปเหมือนกันนะ <laughs> ขอเล่นทั้งวันทั้งคืนนะสายนี้แหละคล้ายๆคุณไว้ตอนซีซั่นที่แล้วอ่ะ feel feel เดียวกันเลยผมเห็นเขาที่ผมนึกถึงคุณไว้ซีซั่นที่แล้วเลย คุณไว้ประมาณนี้เลยซีซั่นที่แล้วอะเล่นแบบโอ้โห ฟาร์มไวมากแล้วก็ฟาร์มทั้งวันทั้งคืน เซิร์ฟเต็มใช่ครับเต็มอยู่ตอนนี้ โอ้ก็ประมาณนี้นะครับก็หนุกๆกันไป <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องรีกันแล้วนะทุกคนก็ ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนที่ <laughs> เล่นในเซิร์ฟหลักนะครับผมจริงๆผมไม่ได้อยากรีนะแต่ว่ามันมีปัญหานี่แหละเราก็เลยต้องรี ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมมาสนุกกันนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นานเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะมาอีกมาไลฟ์เซิร์ฟใหม่ โอ้ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ ต้องบอกว่า อาร์ แอล เนี่ยจริงๆ ถ้าเล่นกันเองแบบผมว่าเล่นกับเพื่อนหรือเล่นคนเดียวนะผมว่ามันมันมันเล่นได้สนุกนะสนุกแล้วก็เล่นได้นานมีคอนเทนต์ให้ทำเยอะ แต่พอมาเปิดในเรื่องของแบบเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับ อาร์ แอล ไม่ได้โชว์เลย อาร์ แอล มันไม่ค่อย work เท่าไหร่พอมาเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ผมพูดตามตรง ผมรู้สึกว่าเขาทำมาไม่ค่อยดี bug เยอะเกินไปแล้วก็มันมันหน่วงมากเกินไป ทำเลยให้ <laughs> ทำให้เราแบบว่าต้องเปลี่ยนแผน ใครทำอะไรกันอะจะสู้กันตอนนี้ก็ได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ ยังไม่ได้รีตอนนี้นะทุกคน เดี๋ยวผม น่าจะรี น่าจะเล่น น่าจะเริ่มเล่นได้ประมาณพรุ่งนี้สิบโมงไม่ก็เที่ยงประมาณนั้นสำหรับเซิร์ฟใหม่แต่ผมขอไปเตรียมการก่อน ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากลาก็ ไปดูหมู่บ้านกันหน่อยไป ไปดูสิ่งที่เราสร้างกันเอาไว้ ที่มันจะจากเราไปแล้ว เสียใจ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> จริงๆ ถ้ามันเป็น Minecraft ธรรมดาทุกคนไม่ใช่ อาร์ แอล ครับอะผมสามารถย้ายพวกนี้ไปได้หมดเลยนะ หมู่บ้านอะอุ้ยกระตุกว่ะ <laughs> โคตรกระตุกเลย ใครฟันอะไรก็เล่นเต็มเลย สามารถย้ายหมู่บ้านไปโลกใหม่ได้ แต่ว่า อาร์ แอล มัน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 จำกัดผมเว้ย มันไม่ให้ย้าย ด้วยความที่มันเป็นเป็น Dynamic World ทุกคน มันเป็น map ของ Minecraft อะเขาน่าจะการเราขโมยทรัพย์สินของเขาแบบขโมยสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยที่เขาขาย เขาก็เลยไม่ให้เราย้าย map ออกไป ผมก็เลยเสียดายมากเลยเนี่ย ร้านค้าอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้ทำระบบเลย เพราะว่ามันวุ่นวายหลายอย่าง ตั้งแต่เปิดมาคือมัน lag lag ตลอดจนผมแบบอาทิตย์นี้ผมต้องนั่งแก้เรื่อง lag ทั้ง <laughs> ทั้งอาทิตย์อะโชคดีนะผมไม่ค่อยมีเรียนเนี่ย ก็เลยยังไม่ได้ทำระบบโอ้โหนี่ก็ร้านค้าเขาอุตส่าห์ตั้งใจสร้างงานสวยมาก เอาจริงเหตุผมที่ผมไม่ค่อยได้เล่นคือเล่น อาร์ แอล ครับไม่ค่อยเป็นหลักๆ ถ้าเล่น Minecraft ปกติแบบไม่ใช่ อาร์ แอล ครับผมเล่นได้หมด เดี๋ยวโลกหน้าครับน้อง Dark Red โลกหน้าเดี๋ยวจะเป็น Better on Bedrock จริงๆก็แอบเปลี่ยนนิดนึงนะ <laughs> แอบเปลี่ยนกฎนิดนึง คือมันก็แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเยอะเท่า อาร์ แอล หมายถึงแบบมันต่างจาก Minecraft ปกตินิดนึงทำไมมันกระตุกจังวะเนี่ย <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงตีเหล็กที่น้อง น้องอะไรสร้างวะ อันนี้ผมลืมละ น้องไต่เพชรปะ น่าจะใช่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นของคุณเปา ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ของน้องชื่ออะไรนะผมลืมชื่อคนนี้ <laughs> จำไม่ได้ อันนี้บ้านใครไม่รู้นะมาสร้างไว้โอ้โหเสียดายโอ้โหกระตุกมากตอนนี้ <laughs> ดูดูดู อาร์ แอล ดิทุกคน ดูความแบบโอ้โห มันไม่ work จริงๆนะ อาร์ แอล เอามาเปิดเป็นเซิร์ฟให้เล่นหลายคนอะผมว่าเล่น สามสี่ คนอะ work อาร์ แอล แต่เล่นแบบ เกินเจ็ดคนขึ้นไปผมว่ามันไม่ไหวจริงๆ ต่อให้เป็นเรียมก็ไม่ไหว เปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์มันไม่ work เลยว่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลากิวใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> น่าเศร้าที่เราต้องจากกันแล้ว อันนี้ก็น้ำพุโอ้โหสวยนะ จะได้ของที่สร้างเอาไว้ สวยมากเลยแต่ละอย่างใครตายรัวๆเลย ดูดิดูดิเห็นปะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกลางคืนเดี๋ยวเป็นกลางวัน คือระบบมันแบบมันทำมาแย่มากทุกคน ผมใส่ add-on อะไรเข้าไปแทบไม่ได้เลยนะ มัน bug หมดเลย อาร์ แอล อ่ะ คือจะเล่นนี่คือแบบ แทบจะต้องเล่น อาร์ แอล เท่านั้นอ่ะ ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปคือมัน bug เยอะมาก แถมมันมีระบบหลายอย่างมากที่แบบ มันทำเซิร์ฟหน่วงอ่ะ ทั้งลมหลุมศพอะไรพวกนี้ก็ทุบทิ้งไม่ได้ ดีผมไปเจอเทคนิคทุบทิ้งอ่ะ แต่ผมก็เอาเสา warp ออกไม่ได้อยู่ดี ถึงจะเอาหลุมศพออกได้ นี่ใครฟันอะไรก็เล่นเต็มเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะ เดี๋ยวเราต้องรีแล้วล่ะ โลกหน้าก็จะเป็น mod Better on Bedrock เป็นหลักนะทุกคน mod หลักก็จะเป็น Better on Bedrock ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ ผมว่ามันดีสุดแล้วล่ะสำหรับ Better on Bedrock อ่ะ มัน มัน มันเข้ากับ Minecraft ดีแล้วก็มันทำมาดีอ่ะ มันไม่ค่อยมีบั๊ก มันใช้ร่วมกับ add-on ตัวอื่นได้หลายหลายตัว แล้วเปิดในเซิร์ฟเวอร์ก็โอเคอ่ะ ไม่ได้กินสเปค ไม่ได้แบบ lag เซิร์ฟ lag มากเท่าอันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อก็สามารถเข้า Discord ไปได้นะ แต่วันนี้ผมไม่ได้เปิดรับนะ อาจจะเป็นวันอื่น เซิร์ฟหลักน่าจะไม่ได้รับเพิ่มแล้วนะครับ เซิร์ฟหลัก เซิร์ฟหลักตอนนี้ พรุ่งนี้ Grow a Garden อัปเดต ผมจะรอแน่นอน เห็นเขาบอกจะอัปเดต cook event เกี่ยวกับระบบ trade โอ้ cook event ทำอาหารเนาะ โอ้มันจะไม่ใช่ปลูกผักนะ <laughs> ระบบเยอะดี เออ ฟันกันเล่นไม่อยู่ <laughs> Better Block ไงน่าจะดีสุด ก็เดี๋ยวไว้เราเล่นกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวประมาณตอนเที่ยงนะ ผมคิดว่าน่าจะได้เปิดให้เซิร์ฟ เปิดเซิร์ฟให้เล่น แต่ผมก็จะมาไลฟ์ตอนเย็นนะ เปิดให้เล่นก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาไลฟ์ โอเคนะพรุ่งนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้ โอ้โห ฟันเลย <laughs> ศพเต็มเลย เห็นปะ มันโคตร lag อะทุกคน นี่เล่นมา เวลาจริงนี่คืออาทิตย์เดียวเองนะ เผลอๆไม่ถึงอาทิตย์ด้วย เพราะว่ามันมีรีเซิร์ฟไปเริ่มรอบหนึ่ง ดูดิ มันมัน lag เกิน <laughs> มันทำมาแบบ มันทำมาไม่ดีอะเอาตรง คือมันผมว่าเขายังต้องแก้บั๊กเยอะ ดูดิเห็นปะ <laughs> มันปรับอีกแล้ว มันมีแบบหลักอะไรสักอย่างที่มันทำงานเบื้องหลังเยอะมากอะมันเทล่าโอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ส่วนเซิร์ฟรองผมไม่รีนะ เซิร์ฟรองน่าจะไม่ได้รี เซิร์ฟรองก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ส่วนใครใครที่อยากเล่น อาร์ แอล ก็ต้องไปเล่นเซิร์ฟรอง เพราะว่าเซิร์ฟหลักเราจะเปลี่ยนแน่นอนแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมไม่ได้น่าจะไลฟ์แป๊บเดียววันนี้ มาไลฟ์แบบว่า พี วี พี เฉยๆ เก็บภาพเอาไว้ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวน่าจะไปแล้วทุกคน ก็เอาไว้เจอกัน mod ใหม่ Better on Bedrock ใครที่ไม่เคยเล่นก็ผมบอกเลยก็สนุกนะ แบบสนุกไม่แพ้ อาร์ แอล เลยอะ มีบอสเยอะ มีของเยอะเหมือนกัน ระบบก็เปลี่ยนไปนิดนึง ไม่กินสเปคด้วย ทำไงต่อไม่รู้ละ น่าจะล้างแล้วละเซิร์ฟเวอร์นี้ <laughs> ย้ายสิ่งก่อสร้างย้ายของอะไรออกไปก็ไม่ได้ มันโคตร lag เลย เศร้าว่ะ โอเค ประมาณนี้ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อก็เข้าร่วม Discord ได้นะครับ ใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับ เอาไว้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ โอเค ประมาณนี้นะนะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นาน อวสานแล้ว ไลฟ์ที่สอง part อาร์ แอล เล่นคนเดียวเล่นได้ครับ แต่เปิดเซิร์ฟอย่าเปิดเลย ผมบอกเลยโคตร lag <laughs> คือแบบเลเวลต่อถ้ามีคนในเซิร์ฟเลเวลเยอะอะมัน lag ด้วยนะ เพราะมันต้องแบบจำค่าของทุกคนอะคือคุณเลเวลเยอะอะมันก็ต้องแบบทำงานเบื้องหลังเยอะ มันเขียนมาไม่ดีเลยอะผมบอกตรง <laughs> โอเค ไว้เจอกันขอบคุณครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟให้ พี่ขอ game mode เอาไปทำไมล่ะ ไม่ให้ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ ไปไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวผมประกาศ เดี๋ยวก็มีระบบอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวผมประกาศใน Discord นะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟนี้ ใครอยากเล่นอันนี้เพิ่มก็ต้องผมว่าน่าจะต้องจ่ายยี่สิบแล้วนะ ผมน่าจะไม่รับเพิ่มละ เซิร์ฟหลักนะ แต่เซิร์ฟรองยังเปิดฟรีอยู่ ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย ประมาณนี้มาแป๊บเดียวเลย <laughs> มา พี วี พี แล้วก็ไป